สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กำลังจะไปตัดเอาละมัน ฝนก็ตกลงมา แบบไม่ลืมหูลืมตา เนี่ย ก็วิ่งตาเหลือก กลับมาสภาพแฉะ กระทงกระทะปลิวมาถึงนี่ <laughs> ไม่อยากจะพูด เมื่อกี้นี้ก็น้องชายพ่อแบมก็ เอ้ย โทษค่ะ น้องชายแม่แบม คนที่ขายของหน้าบ้าน ตรงข้ามหน้าบ้านลุงอะค่ะ แกจะย้ายร้านมาขายตรงบ้านของแม่แบมในบ้านกกตูมเนี่ยค่ะ แกขายอุปกรณ์พวกก่อสร้าง พวกปุ๋ย แล้วก็อะไรหลายๆ อย่างเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้คือแบบ น้องชายพ่อแบมก็เลยตัดสินใจคือมาเปิดร้านที่บ้านกกตูม เพราะว่าประชากรมันก็เยอะอะเนาะ ก็มันก็จะขายดีกว่าอยู่กกอกอะ่ะ แกก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านที่นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งแกก็ไม่มีเวลาออกไปดูด้วย แล้วก็บ้านตรงที่ตรงข้ามหน้าบ้าน คนนั้นอะเขาก็จะน่าจะแบบว่าให้คนเช่ามั้ง เนี่ยสภาพฝนตก ดูดิ เมื่อกี้ก็เพิ่งมารับ ไม่ได้ออกไปเล่น ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ แบบอยู่ที่สวนอยู่ที่ไร่อยู่แบบ คือไม่ได้ไปไหนเลยอะ่ะ อันนี้คือมัน5 นาทีนะคะ เนี่ยปลูกไว้แบบว่า เผื่อถึงไอ้นี่ทำขนม ดูดิหญ้าก็เริ่มรกแล้วค่ะ เป็นค่ะใครเป็นเหมือนส้มบ้างคะ ชอบกินดอกไอเนี่ย ดอกไอข่า แต่ว่าแบบนี้คือกินได้แต่ว่าให้มันแบบอ่อนอ่อนกว่านี้นิดนึงอะ่ะ เนี่ยค่ะนี่นี่นี่แบบเนี้ย เนี่ย อร่อยนะคะ เนี่ย เอาไปลวก เอาไปลวกไอ้นี่น้ำจิ้ม ชะอมก็เริ่มไม่นี่แล้วค่ะ ดูดิ อันนี้ <laughs> ไม่อยากพูด คือตัดมาไว้ทำแบบ ไอ้นี่รอบไอ้นี่ปุ๋ยค่ะ ดูมะม่วง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำมันออกก่อนนะคะ น้ำในถุงพลาสติกอะค่ะ อันนี้คือจะเอาไปฝากพ่อแบมกับป้าถอน พ่อป้าถอนเคยบอกว่า เอ้ย ส้มบ้านมีมะม่วงอะ แกก็เลยบอก เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าถอน เดี๋ยวพอมันไอ้นี่ เดี๋ยวเอามาให้ชิม อันนี้คือเป็นมะม่วงเขียวเสวยยักษ์ เนี่ย เดี๋ยวรอสักพักอะค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปฝากแก แต่ของพ่อแบมอะ หน้าบ้านพ่อแบมอะจะมีมะม่วงเหมือนของส้มอะค่ะ อันนั้นก็ลูกใหญ่ แต่แกก็ไม่ค่อยกินนะคะ คือเราจะเอาอะไรไปฝากแกน่ะ คือแบบบ้านแกน่ะ มีครบหมดอะ ผลหมากรากไม้อะ เงาะก็มี ละมุดก็มี อุ้ย ของแกมีลิ้นจี่ก็มีค่ะ ลิ้นจี่คือตรงบ้านพ่อตาแกน่ะ โอ้ย อย่างแบบเยอะอะค่ะ เนี่ย อันนี้คือมัน 5 นาที ดูดิ ดูสภาพ อันนี้ต้นอะโวคาโด ดู แฟนมาทำแบบไอ้นี่ไปหมด เดี๋ยวค่อยไปขอไอ้นี่ยางรถนะคะ มาใส่ไอ้ต้นนี่ไว้ โอ้ย ลิ้นจี่ส้มไม่รอดแล้วค่ะ คือตัวแมลงวันทองอะ เจาะเรียบ ดูดิคะ หน่อไม้ส้มได้กินตลอดนะคะ เนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อวานนี้ก็มาขุด มันจะโผล่ขึ้นมาตลอดอะค่ะ ดูดิบรรยากาศ ดูดิค่ะ นู่น เนี่ยแหละ กอหน่อไม้ไผ่ ก็อยู่ข้างต้นลิ้นจี่ ส้มก็มาพัฒนามาเผามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปหาไกลค่ะ ส้มน่ะคือเนี่ย มาเอาตรงเนี้ยแหละ เอาตรงเนี้ยค่ะ ไปทำกินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือต้น <laughs> เขาเรียกว่าต้นหมามุ้ย เนี่ยแหนงมันเริ่มออก ก็มีหลายๆ คนที่มาขอขุด อยู่ในเขตของเราอะค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมมาค่ะ ดูดิ มันไอ้นี่ไปหมดแล้วเนี่ย แมลงวันทอง รู้แล้วค่ะว่าแมลงวันทองอะเป็นคนแบบทำลาย ร่วงไปหมดค่ะมะม่วง ลมมาแต่ละครั้งชิบหายหมด โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ